เฮ้อ เหนื่อยแทน คู่แข่งนายณภัทรโผล่อีกราย ประกาศลั่น ขอทวงคืนใบเฟิร์น ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ เมื่อพระเอกหนุ่มนายณภัทร เสียงสมบุญออกมายืดอก ยอมรับแบบแมนๆว่า ชอบดาราสาวสุดฮอตใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากนี้จะเดินหน้าจีบ ถึงเวลาที่ข้ามเส้นความเป็นเพื่อนกันแล้ว นอกจากเสียงฮือฮาที่ได้รับจากแฟนคลับ ยังมีเพจต่างๆ ตั้งขึ้นมาเพื่อทวงคืนใบเฟิร์นอีกด้วย ล่าสุด Instagram Account @อัมซาซี่ที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของใบเฟิร์นได้ถ่ายภาพคู่กับนาย และในมือถือกระดาษที่เขียนว่า ทวงคืนใบเฟิร์น โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ผมมาใช้สิทธิ์ของผม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ